ใช่เปล่าจ้ะ
แม่
<laughs> โอเคยิงตีน
แม่คู่นี้หาเรื่องพ่อแล้วเนี่ย
แค่ยิงตีนแค่ยิงตีนโอ้โหโอ้โห ป้าเอายะเอามันขึ้นไปแล้วเดี๋ยวก็เอามาลงมาอีก
แข็งแรงมันจับมันปล่อยไม่ได้ซะด้วยสิ
เดี๋ยวป๊าป๊าเอาสักนาทีเดียวมันก็วางแล้วลูกวันหลังอย่าไปหลงเชื่อมัน เข้าใจไหม เดี๋ยวก็วางแล้ว
พลิกตัวไวมาก โอ้โห เด็กน้อยเศร้าลิน เศร้าลินหรือเศร้าสร้อยเอาไหน เอาเศร้าลินดีกว่า เศร้าสร้อยไม่เอาไม่ดี
เออ
แบบ
ป๊าป๊าลูกกินนมเสร็จ
ปีนขึ้นปีนลงสนุกขนาดนี้
ปีนได้ก็ปีนเอาอีก อันน่ะ <laughs> เอ้ยป้าระวังลูกหล่น
แวบ แวบ
<laughs>
อ่ะไป
เห็นไหมบอกแล้ว
ก็ต้องไปทำงานต่อ
เอาตูดมาเดี๋ยวหน้ามาได้ไง
เอาตูดลง
ตูดมา
พอแล้ว พอแล้ว